กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอ้ยกระดกลิ้นไม่ออกแล้วครับผมโอเคครับวันนี้เราอยู่ในเกม Garry's Mod นะหรือว่า G Mod อย่างที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้นานแล้วนะเนี่ยคลิปที่แบบ มานั่งพูดกันเล่นเกมด้วยปกติ ทุกวันนี้ทำแต่คลิปพากย์นะเพราะว่ามันทำง่ายสุดแล้วนะครับผมโอเคครับก็วันนี้ผมจะมาให้ดู mod ที่ผมลงไปทั้งหมดที่ผมทำในคลิปที่แล้วนะครับผม ว่าจะมี mod อะไรบ้างนะแต่ว่า mod แรกที่คน น่าสนใจสุดก็คือธานอสนั่นเองนะครับผมจะลงเป็นพวก mod อาวุธเยอะไปสักหน่อยนะนี่ mod ธานอสนะผมนี่ ทำอะไร วันนี้มันสามารถเปลี่ยนมันนี้ได้นะครับผมกดไหนนะกด R ค้างครับสามารถเลือกอย่างอะไรวะ บางทีแต่ละอย่างมันเล่นได้ครับอย่างที่ผมทำในคลิปที่แล้วก็จะเป็นวันนี้สีม่วงครับเป็น Power Stone นะ นี่ครับผม ปล่อยให้แหลกกันเลยทีเดียวเชียวนะ โอเคเดี๋ยว NPC หน่อยครับนี่ครับตัวโชคร้ายของเรานะครับผมชอบเสก NPC ตัวนี้มาลองของมากเลย หายครับ ผมไม่ได้มารีวิวหมดหรอกนะครับผมก็ ถ้ารีวิวหมดก็ นานนะ แต่ละพลังมันมีเยอะมากครับผมแต่นี้มันของ Power Stone ใช่ปะอาจจะมี ไม่ได้เยอะมากนะครับนี่มีประมาณเท่านี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวมันไหนเป็นหมัดต่อยวะ นี่ต่อยครับต่อยแล้วทุกอย่างไปกลายเป็นสีม่วงนะครับผมอันอื่นก็มีนะครับอย่างเป็น Space Stone นะโอ้ก็เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับผม Reality Stone ก็โคตรเยอะ กับ Soul Stone ก็มีนี้นะครับผม Mind Stone แล้วก็อะไรวะ Time Stone Time Stone น่าจะต้องเล่นกับเพื่อนหลายๆคนนะครับผมมันเป็นการย้อนเวลาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็มีตรงกลางด้วยนะครับผม Infinity ก็คือมีแบบ เดี๋ยวเซตก่อน พลังรวมนะพลังรวม ต้องพูดอย่างนี้ก็กดคลิกบิบ อะไรวะ เราเรียกยังไงนะ บิงหรือบิบอะไรสักอย่างเนี่ย กดปุ๊บดีดนิ้วฮะคือการดีดนิ้วนั่นเอง ทุกคนก็จะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับผมโอเคอันนี้รีวิวได้อยู่ครับมันน้อยครับอันนี้ laser beam หายหมดครับผม หายหมด เรียบร้อยฮะ โคตรแรง ไม่รู้มันตายหรือว่ามันหายนะครับผมโอเคต่อไปก็เป็นนี้ฮะ ดันออกนั่นเองครับผม ต่อไปก็อันนี้ฮะรีวิวรวดเร็วฮะ ก็คืออะไรวะทำให้สลายไปเหรอ ผมก็ไม่รู้ว่าพลังมันมีอะไรมันมีในหนังหรือเปล่านะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ดูมาเวลนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าพลังแต่ละอย่างมันมีในหนังหรือเปล่านะ นี่อะไร ทางโลกใหม่มั้ง <laughs> ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นอันเนี้ยโอเคแล้วก็ผมบีบมันดีกว่า ดีดนิ้ว <laughs> ดีดนิ้วไป หายไปครึ่งนึงแล้วเราไม่ตายนะประเด็น บีบได้เรื่อยๆอ่ะดีดอีกรอบก็ได้ <laughs> โอ้โห โอ้ยธานอสมึงกินเวลารีวิวอันอื่นมากเลยเนี่ยโอเคครับเริ่มที่ mod ตัวแรกครับ mod มีดนะครับผม CSGO นะครับผมนี่ที่ผมลงไป โคตรเท่ สามารถดูได้ควงนี่ฮะกดดูกดควงฮะ นี่ถ้าเป็นมีดควงมันก็จะควงให้ดูครับ ไม่ควงวะ มันควงให้แค่นี้เหรอโอ้ damage น้อยมากครับ ก็เป็นต้องเป็นมีดอะไรวะมีดพับอะไรนั่นวะ นี่ต้องเป็นมีดประมาณพวกนี้มั้ง นี่ เอาไปเล่นกับเพื่อนนะเล่นกับเพื่อนแจ๋วเลยไปเล่นกับเพื่อน ควงโชว์หรือเอาไปทำคลิปหรือเอาไปทำ story อะไรก็ได้นะ เท่นะผมว่าเป็น mod ของ CSGO นะครับต่อไปก็จะเป็น mod พวกปืนนะครับผมสนใจพวกปืนอยู่แล้ว ใส่มาเป็นแบบ เป็นวิธีนะครับผมใส่มาเป็นวิธีโอเคเดี๋ยวเรียกผู้โชคร้ายเรามาเยอะๆก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเรียกนะเรียกมาเยอะๆก่อนเลยโอ้เยอะไป
And what terrible wonders are these thou hast done among the dead?
เยอะไปก็แหลก
What shades rise
มีผู้ติดขัดอ่ะไม่ได้พูดนานอ่ะปกติพากย์แต่เสียงอ่ะ
What specters thy name?
พูดติดขัดอ่ะ <laughs> แล้วก็ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ลิ้นใจสั้น ก็เป็นปืนต่างๆนานานะผมนี่ครับผม sniper อุ้ย นัดเดียวไม่ตายได้ไงวะอู้ ปืนแรงจริงปะเนี่ย กับปืนนี้100 นัดใช่ไหม100 นัดครับ โอ้100 นัดแรงกว่าอีกอะ นี่หยิบมาหมดนะไม่ต้องรีวิวหมดนะครับผมเพราะ mod มันก็ไม่ได้น้อยนะ รีวิวหน่อยปืนก็คือปืนนะอยู่วันยังค่ำแหละแล้วก็เป็น mod พวกปืนนะแต่ปืนที่ advance ขึ้นมาหน่อยนะมีใบมีดด้วยนี่ มีการโจมตี2ครั้งฮะ2ท่านะผมคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ มีอะไรไหมตัว R ตัว E ไม่มีอะไรเนาะ เปลี่ยน skin ได้ด้วยนะ <laughs> เปลี่ยน skin นี่ผมใช้ taser อยู่ <laughs> เห็นมันนึกว่าเป็น mod Overwatch ที่ไหนได้เป็น mod Bordello นะครับผมแต่ก็นี่ครับปืน secret ครับปืนลับก็คือ ไม่มี อะไร
Turn not thy face away from me.
ยิงไม่ออกกระสุนหมด
Incline thy ear and hear me when I shall cry to thee in my affliction.
แต่ความพิเศษมันคือ การ ซูมนะฮะ โคตรซูมโคตรพ่อโคตรแม่ซูม ซูมไกลมากเนี่ยโอ้โห ไกลเกินพระอาทิตย์ โอ้ ซูมเลยพระอาทิตย์ ต่อไปก็นี่ครับ
Take hold of a weapon and shield and rise to help me.
อาวุธนะ นี่ พวกดาบนะครับผมพวกดาบแล้วก็เป็นพวกปืน นี่ลูกซองครับ ไม่ตาย อ๋อนี่ ปกติจะเป็นลูกซองนะครับผมถ้าซูมยิงก็จะเป็น ช่างมันนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็นี่ระเบิด บ๊ายบาย โอ้ระเบิดน้ำแข็งนะครับผมแต่ว่า แหลกมากครับแล้วก็เป็น mod นี้ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่นะเพราะว่าพี่บูมเคยเล่นนะนี่เป็น mod แบบ ยิงกระสุนด้วยปลายนิ้วนะครับผมก็ แรงเอาเรื่องอยู่นะ ยิงรัวๆได้ครับผมนี่ยิงได้แค่นี้ โอเคต่อไปก็เอาตอนเนื่องเลยตอนนี้ mod ทีวีแล้วแล้วก็ mod ก้อนหินนะครับผมที่ผมเล่นใดก็เรียกหินไป กดตัว R โยนหินเศษเล็กคลิกขวาเป็นการ เอาหินลงมานะครับผม แล้วกดอะไรอีกนะลืมไปแล้ว กด E นะเป็นการทำแผ่นดินไหวนะ แผ่นดินไหวที่กูต้องเรียกมาใหม่อีกแล้ว อ๋อเดี๋ยว มันยังไม่หยุดแผ่นดินไหวนะครับเรียกมาแล้วตายหมดเลย โอเคครับโอเคเรียกมาเยอะๆเรียกมาเยอะมันก็แหลกนะครับ แหลกชิบหายเลยไอ้พวกศพเนี่ยลบไงวะ ลืมวิธีลบไปแล้ว โอเคครับหินเสร็จแล้วใช่ไหม รีวิวแบบรวดเร็วทันใจนะแล้วก็นี่ครับผมเป็น mod ที่ เอาไว้เกรียนเฉยๆนะโอเคคลิกหนึ่ง มีเสียงแล้วก็จะปล่อยลำแสงไป ลำแสงเบาอย่างมาหรือพวกนี้มันแรงหรือพวกนี้มันถึก มันมีการ cooldown แน่นะครับปล่อยครั้งหนึ่งมันก็จะ cooldown อยู่นะครับผมนั้นปล่อยต่อเนื่องไม่ได้นะ โอเค แล้วก็ ไม่โดนด้วยฮะ mod นี้ เอามาเล่นกับเพื่อนดีกว่านะแล้วก็ mod lightsaber นะครับผม สามารถเลือกพลัง Force ได้หลายๆอย่างนะนี่อย่างเช่นตัวนี้เป็นแบบอะไรวะสายฟ้า นี่สายฟ้าช็อตนะครับผม มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก mod อะไรวะ Force ไฟ ทำให้ติดไฟนะครับผม ไม่แรงอะแต่ว่านี้แรงกว่า เดินเข้าไปใกล้โดยเอาดาบอะเอาไปแตะมันนะ มันก็ตายเลยนะครับผม ผมว่าทำมาสมจริงดี ทำมาสมจริงดีแบบเข้าไปใกล้แล้วตายเลย อันนี้ก็เคยมีคนเล่นแล้วอันนี้ก็ mod นี้ครับผม ผมเห็นมันน่ารักดีก็เลยเอามาแต่ว่า damage มันเป็นขี้เลยอ่ะ คนเห็นในคลิปที่แล้วก็น่าจะรู้นะว่า damage มันเบามากเลยอ่ะ โอเคครับ mod ต่อไปรีวิวแบบรวดเร็ว mod เมลอนนะ ระเบิดแตงโมนั่นเองนะ แรงอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ก็ไม่แรงขนาดนั้น เฮ้ยพวกนี้มันถึกเกินไปเปล่าวะ ทำไมไม่ค่อยแรงเลยต่อไปก็เป็น mod สไปเดอร์แมนนะครับผม ช่องเรามันคู่กับเกมสไปเดอร์แมนอยู่แล้ว ใครคิดว่าช่องหลักเราเป็น Minecraft ไม่ใช่นะครับเป็นสไปเดอร์แมนนะฮะ นี่ครับ Minecraft ไม่ใช่ สไปเดอร์แมนนะครับผมนี่ปล่อยย้ายแบบทำ damage ได้ครับนี่ครับผม เล่นเกมไหนที่ลง mod ได้ผมต้อง ลง mod สไปเดอร์
For the dead know no sleep in their graves,
แมนเป็นอย่างแรกอยู่แล้วป่ะ นี่ครับทา นาเมต
nor dost thou remember them until they are destroyed through thy hand.
โคตรเบาเลย เบาชี้หาย แล้วก็ไอรอนแมนนะครับผมนี่ บินได้ บิน ตกใจนึกว่าอะไรพัง นี่ลงมาก็จะมีเสียงธานอส ใช่หรือเปล่าวะ ของใครเนี่ย แสงสีม่วง อันนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะ โดดด้วยบินขึ้นไปแล้วโดดลงมาทำ damage นะกดตัว R เพื่อเปลี่ยนท่านะ โอเค เป็นการปล่อยเลเซอร์ ปล่อยเลเซอร์ โอ้ย ปล่อยเลเซอร์ โอ้ย ไม่แรงเลยวะ เปลี่ยนนะ เปลี่ยนท่าก็จะเป็นการปล่อยระเบิดแล้วเคลื่อนระเบิดไป ตูม เคลื่อนระเบิดไป มันก็จะขึ้นไป แล้วก็ตูม Atomic อะไร อ๋อ ท่าเดิมนะ มันมี3ท่านะ ไอรอนแมน ก็มีเท่านี้ แล้วก็ลง mod The Flash ด้วยครับ ก็ครั้งที่แล้วไม่ได้อะไรวะ ไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับผม ก็เป็น mod ที่วิ่งเร็วมากครับ นี่ วิ่งเร็วมาก แล้วเราสามารถทำให้คนอื่นช้าได้ด้วยนะ โดยการนี่ คลิกขวา ทุกอย่างจะช้านี่คือเร็วปกตินะครับผม ถ้าเราวิ่งก็จะเร็วกว่าทางอื่นนะ เร็วมากเลย เราสามารถปล่อยลำแสงไปได้ด้วยนะ นี่ด้วยความเร็ว แล้วปล่อยเร็ว ปล่อยลำแสงครับ แล้วปล่อยเร็ว โคตรเท่อะ แล้วก็เป็นปืนเนี่ย มีปืน ปืนของนั้นผมไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอเสก NPC ก่อนนะครับ ผู้โชคร้ายของเรา เสกอย่างเดียวอะ ดังอย่างเดียวปะเนี่ย
And sheathe it in no reproach.
ไม่แรงเลยอะ
Say to my soul,
โอ้ พลังของ อะไรวะ เดอะแฟลชปกติยังแรงกว่าเยอะเลยครับผม เนี่ย นัดเดียวนั้นน่ะ นัดเดียวเด้อ ปล่อยความเร็วปุ๊บชะลอ ผมกด R ปุ๊บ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 แค่นี้ก็ตายหมดแล้ว เร็วกว่า ดีกว่าเยอะเลยครับผม ต่อไปก็น่าหมดแล้วปะนี่ mod สุดท้ายก็อันนี้ครับ Infinity Gauntlet อ้าว ผมบิง ขอโทษเพื่อน ไม่มีอะไรแล้วครับผม โอเค mod ว่าไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันด้วยนะครับ ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน บ๊ายบาย ดี กูขอชักสูก่อน ไอ้พวกโง่ เย้